สาม
สวัสดีค่ะ พบกันในรายการนายกอนุมัติค่ะ นายอยู่ที่บ้านโคกล่ามแสงอร่ามนะคะ ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ มาทำไมนะหรอ วันที่เรามาถ่ายทำนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าภารกิจของนายหาญชัยทีฆธนานนท์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยทีมงานไม่หยุดนะคะ วันนี้เราลงพื้นที่เพื่อที่จะมาคุยกับชาวบ้านนะคะที่บ้านโคกล่ามแสงอร่าม เรื่องงานทุ่งศรีเมือง รวมถึงการขุดสระนะคะให้กับชาวบ้านจำนวนทั้งหมด สามสิบสี่ ลูกโดยประมาณค่ะ และตอนนี้นายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของเรากำลังพูดคุยและก็ปรึกษาหารือกับชาวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพกิจกรรมพร้อมด้วยรายละเอียดของงานนี้กันค่ะ
ครับวันนี้ผม ได้มีโอกาสมาที่โคกลาบแสงอร่ามอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ถ้าทั่วๆไปก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่แต่เป็นวันที่สบายๆก็เลยแวะเข้ามาที่นี่ จริงๆไม่ได้แวะละตั้งใจ นัดกับเขานะครับมีพี่น้องประชาชนอยู่สามสิบห้าท่านนะครับซึ่งผมคุยเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี จะมาขุดสระให้แต่ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเนี่ยเป็นของเจ้าของที่นะครับแต่เครื่องมือเนี่ยจะเป็นของของอบจ.นะครับสาเหตุที่มาทำอย่างนี้ก็คือพัฒนาแก้มลิงในที่นาของเขาเองส่งเสริมอาชีพให้เขาให้เขามีน้ำในที่นาของเขาเขาก็จะได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาหรือว่าปลูกผักหลังฤดูเก็บเกี่ยวได้นะครับ เรามีรายชื่อแล้วเรามีขนาดของสระแล้วนะครับก็เลยมาคุยมายืนยันกันอีกครั้งหนึ่งว่าเขายังยืนยันอยู่ไหมว่าอยากจะได้สระน้ำยืนยันอยู่ไหมอยากจะทำอนุอันนี้นะครับแล้วก็จะได้มานัดแนะกันว่า เครื่องจักรเราจะเข้ามาเมื่อไหร่
คือตอนนี้เรามีแผนที่จะขุดสระตามแปลงนาเนี่ยเพื่อให้ ชาวบ้านเนี่ยได้ได้ทำการเกษตรเป็นหลัก แล้วอีกส่วนหนึ่งจะต้อง ให้เป็นที่เลี้ยงสัตว์ปีกในรอบด้านรอบข้างใช่ไหมแล้วก็ในแหล่งน้ำที่เราขุดสระจะจะเลี้ยงปลาด้วย
ค่ะ
ในในรอบขอบสระเนี่ยจะเป็น ปลูกพืชหลากชนิด
ค่ะ
เผื่อไว้กินก่อน
ค่ะ
ให้เป็นโมเดลเล็กๆของเขาไว้เพื่อเป็นการอยู่รอด
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็จะเก็บน้ำไว้ในฤดูแล้งเนี่ยเพื่อทำการเกษตรรอบแปลงนาเขา เพื่อจะไม่ต้อง ไปหาน้ำที่อื่น
ค่ะ
เราต้องเก็บน้ำไว้เพื่อตอนที่หน้าฝนเนี่ย ให้เก็บไว้เต็มไว้
ค่ะ
นะครับ
และนี่ค่ะคือภารกิจนะคะที่นายหาญชัยทีฆธนานนท์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีของเราพร้อมด้วยครอบครัวนะคะวันนี้ต้องขอบอกว่าครอบครัวจริงๆค่ะเพราะว่าเป็นวันหยุดเรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันถึงแม้ว่าวันนี้นะคะคุณผู้ชมหลายๆท่านดูแล้วจะยังไม่รู้สึกว่าเอ๊ะได้อะไรจากเทปนี้หรือเปล่าแต่เชื่อค่ะว่าไม่นานเกินรอคุณผู้ชมจะเห็นความสำเร็จของหมู่บ้านโคกลาบแสงอลามกับโครงการปิดทองหลังพระรวมถึงกิจกรรมโครงงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีโดยนายหาญชัยทีฆธนานนท์คนนี้แล้วนะคะและวันนี้ค่ะรายการนายกอนุมัติได้นาพร้อมด้วยทีมงานขออนุญาตร่ำลาไปแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นายกอนุมัตินะคะหนึ่งสองสามนายก
อนุวัฒน์
อนุมัติ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ